มาเบิ่งใกล้นี่นะนี่ อันนี้ใบกาว คุณยายแดงสิตัดมันใบกาวนี่มันตัดให้มันโป่งไหมจะเอาไปทำเฮ็ดยาย้อมผม ใบกาวได้กาวแล้ว ไปไปเฮ็ดยาย้อมผมกันบัดนี้ ไปเฮ็ดยาย้อมผม สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณยายแดงอีกแล้วเด้อ มื้อนี้คุณยายแดงสิพามาเฮ็ดยาย้อมผมได้ เอาเอาธรรมชาติมาย้อมแบบธรรมชาติ มีอุปกรณ์นะจ๊ะเนาะ อันนี้คือใบกาวเด้อพี่น้องเด้อ ใบกาวเขาปลูกไว้นะคะ หัวที่คุณยายแดงไปเก็บมาค่ะ คุณยายแดงไปตัดมาเป็นหง่าเลย อันนี้เป็นดอกอัญชันจ้า คุณยายแดงไปเก็บมาค่ะหัว มีมะกรูดหนึ่งลูก มีน้ำข้นแก้ว น้ำอุ่นนะคะนะ อันนี้เป็นกาแฟค่ะ กาแฟดำ กาแฟดำ ส่วนผสมของเพิ่นก็มีสำนี้แหละจ้ะ มีกาแฟดำ มีมะกรูดหนึ่งลูก มีน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้ เอามาเห็นอย่างนะคะ เอามาชงกาแฟ เอามาชงกาแฟ พอได้น้ำกาแฟเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เราก็มา เอาน้ำมะกรูดใส่ เอาผิวมะกรูดใส่ เดี๋ยวคุณยายแดงสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มะกรูดลูกนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณยายแดงสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ เอาผิวมันใส่นำ เพื่อผมจะได้รื่น เอาผิวมะกรูดใส่ด้วย เอามาผสมกับยาย้อมผม ผมเขาจะได้รื่น มีน้ำมัน จะได้เหลื่อม เวลาเขาย้อมไปแล้ว นี่จ้ะ มะกรูดหนึ่งลูกได้สำนี้แหละจ้ะ ทีนี้ ลูกมัน ผ่า ผ่าครึ่งจ้ะ อันนี้ผิวมะกรูด เอาใส่โถลงไป อันนี้ใบกาว ใส่โถลงไป ใส่ใบกาวลงไป อันนี้ก็ใบกาวเนาะจ้ะเนาะ เราปั่นพร้อมกันเลยเพราะมันบ่หลายปานใด ย้อมได้จักเทื่อสองเทื่อนี่ล่ะ นี่อัญชันใส่โถลงไป อันนี้เป็นน้ำกาแฟที่คุณยายแดงส่งไว้กาแฟดำจะใส่กาแฟดำอย่างเดียว เทลงไปรวมกัน ทีนี้ อันนี้เป็นน้ำมะกรูดที่คุณยายแดงสิบีบเอาน้ำมัน ใส่ในโถเลย จะสองกีบหมากลูกนี่อันคุณยายแดงสิใส่จนหมดทีนี้คุณยายแดงก็สิไปปั่นจ้ะป่ะนี่ ไปปั่นให้มันมุ่นอุ้ยปุ้ยพุ่นละคุณยายแดงไปปั่นมาเด้อจ้ะเด้อ คุณยายแดงปั่นเสร็จแล้วจ้ะ เป็นหน้าตาอันนี้แหละพี่น้องนี่ค่ะ เป็นสีนั่นนี่แหละ ดำๆเขียวๆ นี่คุณยายแดงก็สิมากรอง กรองเอาแต่น้ำมันนี่ค่ะ อุปกรณ์การกรองของคุณยายแดงมีเรียบร้อย เป็นหม้อค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ มีน้ำกาแฟ มีมะกรูด มีใบอัญชัน มีใบกาว หน้าตาเป็นแบบนี้แหละจ้ะ พอตองเสร็จแล้วคุณยายแดงก็สิเอาไปเคี่ยวใส่ไฟอ่อนๆ ให้มันได้น้ำยาเหนียวๆ แล้วคุณยายแดงก็สิมาย้อมผม เดี๋ยวคุณยายแดงสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้คุณยายแดงกำลัง กำลังแกงน้ำยาอยู่จ้ะ ช่วงแกงน้ำยาคุณยายแดงต้องคนไปเรื่อยๆเพราะว่ามันสิไหม้หม้อ แกงจนกว่าน้ำยามันสิแห้งให้มันเหลือประมาณครึ่งแก้ว คุณยายแดงก็ปะไว้ให้เย็นแล้วคุณยายแดงก็มาย้อมผม คั่วไปเรื่อยๆ เราต้องคนไปนำ เพราะว่าถ้าเราบ่คนมันสิกามหม้อ ตัวยาสิกามหม้อหมดเราใส่น้ำน้อยๆ เป็นสีนี้จ้ะ น้ำเหลือหน่อยละ เดี๋ยวก็แล้วเดี๋ยวก็พอ น้ำแห้งละ ให้มันเหลือตัวยาหลายๆให้มันได้น้ำยาเข้มข้น อันนี้เราใส่สมุนไพร ใกล้เฮือนเรา ต้นกาวคุณยายแดงก็ปลูกเองอัญชันก็ปลูกเอง มะกรูดก็ปลูกเองอยู่ข้างบ้านไม่ได้ซื้อเลย คุณยายแดงก็มาประยุกต์เฮ็ด คุณยายแดงก็จำพ่อจำแม่เพิ่นพาเฮ็ดตายายเพิ่นเฮ็ดแนวนี้ แต่มันก็ใช้ได้ผล พอแล้วจ้ะ นี่มันเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป ปิดแก๊สก่อน จะได้ตัวยาที่เหนียวเหนียว จ้ะ ให้เย็นเดี๋ยวคุณยายแดงสิไปย้อมให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มันมันสิเป็นแนวใด หมดแล้วค่ะ คุณยายแดงยอมหมดแล้ว ทีนี้มาเบิ่งวิธีเวลามันแห้งแล้ว มันสิเป็นแนวใด คุณยายแดงสิเก็บแล้วบัดนี้
ฝนสิตก
คุณยายแดงสิใส่หมวกเอา บ่คักใส่หมวกใส่ผ้าดีกว่า
แม่แดงเปิดในโทรศัพท์อยู่บ่
แม่แดงกำลังย้อมผมอยู่ เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวคุณยายแดงสิเอายางมาหัดไว้นี่ คุณยายแดงก็สิอบไว้แบบนี้แหละ สองสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพุ่นล่ะ คุณยายกระแดงเอามาล้างออก ล้างด้วยน้ำเปล่าไม่ต้องใช้แชมพู ให้มันผ่านไปจากมือหนึ่งเราจะมาใช้แชมพู เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร เราก็ยังไม่ออกเพราะว่ามันไม่มีสารเคมี แต่คุณยายแดงเฮ็ดหลายเทื่อแล้วมันก็ได้ผล พอคุณยายแดงสระเรียบร้อยแล้วคุณยายแดงสิมาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ยิ่งใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลย สั่งหัวใจให้เมินเฉยไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้ เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ คุณยายแดงไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมคุณยายแดงเบิ่งอ้าวหลังจากย้อมผมและมักไว้ประมาณสี่ชั่วโมงคุณยายแดงกลับ ไปอาบน้ำไปล้างโดยไม่ใช้แชมพูค่ะ ยังไง มันก็เปลี่ยนสีเล็กน้อยถ้ามันแห้งมันจะเลื่อมเลื่อมมันจะเป็นสีทองทอง ตรงนี้หงอกคุณยายแดงเยอะมาก งอกลงหมดพี่ นี่ไงคะ มันจะเป็นสีนี่มันจะเป็นสีแดงๆทองทองนิดหน่อย มันจะบกขาวโพลนโพลนบกขาววอกวอกนี่ไง หลังจากใส่สมุนไพรแล้วมันก็เป็นสีนั่นนี่แหละพี่น้อง สีทองทองนิดนึงแดงๆนิดนึงพอดีงาม คุณยายแดงมักสีแนวนี้ ตัวใดที่มันเป็นสีขาวมันจะเป็นสีทองทองแดงๆนิดนึงปลายผมคุณยายแดง นี่ไงมันเส้นนี้นี่มันงอกหมดแล้วนี่ มันมันกระบอกมันบกขาวแห้ง มันก็ปกปิดผมขาวไปได้ระดับหนึ่งแต่มันก็เป็นเหมือนไฮไลท์นี่แหละ ไฮไลท์ผู้เฒ่า อันนี้คุณยายแดง ล้างน้ำธรรมดาไม่ได้ใส่แชมพูเลยค่ะ เป็นอะไรพี่น้อง พออยากใส่น้ำคุณยายแดงกะ เบิ่งสุดคุณยายแดงแล้วก็ใส่เลยบ่มีอันตรายจ้า คุณยายแดงขอจบคลิปนะคะ ถือใจคุณยายแดงกะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายแดงด้วยนะคะ <laughs> คุณยายแดงขอจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ